ว้าว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแบมเหมือนเดิมนะคะเอ่อวันนี้อยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมา reaction อืมจะ reaction อะไรนั้น ไปดูกันเลย
ก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แบมก็จะมาทำ reaction หนึ่งร้อย วิว คลิปแรกของแบมที่ได้หนึ่งร้อยวิว อืม อย่างที่บอกไว้ตอนต้นเลยว่าเราจะมาทำ reaction กัน จะเป็นยังไง หรือคลิปมันจะออกไปแนวไหน ตอนนั้นคลิปขอเล่าก่อนว่าคลิปตอนนั้นก็ทำส่งอาจารย์เนาะ เป็นหนังสั้นรักสิ่งแวดล้อม เรื่องหนึ่งที่เราทำส่งอาจารย์ ตอนนั้นก็แบบคิดกับเพื่อนว่า เอ้ย มึงเอา มึงทำยังไงวะ อะไรเงี้ย แล้วก็ เออ ก็แบบไปทำแบบว่า ทำเป็นหนังสั้นเลย ไม่ ไม่ได้เอาแบบ ปกติจะเอาแบบพวกติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเป็นติวหนังสือบ้าง เป็นเด็กเกเรบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบระดมคนกันไปทำหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ ที่จริงเขาจะให้ไลฟ์ลงแผ่น แล้วก็ส่ง แต่แบมก็ได้ทำตัดวิดีโออะในโทรศัพท์ แล้วก็เลยเอาลง YouTube ด้วยเลย แล้วก็เป็นคลิปแรกที่ได้ร้อยวิวนะคะ ก็ไปดูกันว่ามันเป็นคลิปอะไร เฮ้ย ก็ไปดูกันว่ามันเป็นจะเป็นยังไง เออ มันอาจจะตอนนั้นใช้โทรศัพท์ถ่าย มันอาจจะไม่ชัดหรือภาพจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าข้างหลังนี้เขาน่าจะทำก่อสร้างอะไรสักอย่างอยู่นะ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
ว่างว่ะ
เพื่อนพรุ่งนี้มีสอบปลายภาคหรือยัง
เออว่ะ
พวกมึงทำได้กันปะ
ยังเลยว่ะ
เออว่ะยังไม่รู้ข้อสอบเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูติวให้แก้ไม่ได้ด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวฝั่งนู้นอ่ะมันจะมีโต๊ะนั่งอยู่เดี๋ยวเราไปติวหนังสือกัน
โอเคปะ
เออไปไปยังไม่รู้ข้อสอบเลย
ไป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 
จัดไปเพื่อน
เด็กดีทั้งนั้น ไปติวหนังสือ
เดี๋ยวเดินตามมานะ
โอเคไป
โอเคปะ
ไปอ่านหนังสือกันเถอะ
พรุ่งนี้ข้อสอบจะยากปะวะ
ไม่ยากหรอกหลับตาก็ผ่านแล้ว
อาจารย์เขาออกแค่สิบข้อเองไม่มีข้อ
หลับตาเขียนแล้วก็ผ่านแล้วเราขอตรงนู้นดีกว่า
มันจำสูตรได้ไหมคะ
อืมพอจำได้อยู่ใช่ไหม
พอจำได้ใช่ไหมโอเค
คลิปวิดีโอนี้แบบเป็นคนตัดเองนะ
เราจะได้ไปเรื่องต่อไปกัน อันนี้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะ
ก็จะแบบ ตัดแบบชุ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 บไม่ได้มีแบบเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย
เราจะแบ่งเป็นสองขั้นตอน อันนี้เป็นตัว
ตอนนั้น เพิ่งฝึกตัดวิดีโอแรกไง
เพื่อนได้อันนี้ปุ๊บเพื่อนก็มาหาตัวลูกศรโดยการบวกแล้วก็นำมาลบอีกทีนึงก็จะได้ s ของเราเข้าใจไหมคะ
โอเค
ขอบคุณ ทำได้แน่นะพรุ่งนี้มีสิบข้อนะเพื่อน
ได้ได้ได้
ได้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 
เฮ้ยแต่ช่วยติวให้เราหน่อยดิเราไม่ได้มาเรื่องเนี้ยเมื่อวาน
ได้ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องนี้ง่ายๆข้อเขียนก็ไม่มีไม่ยากหรอก
โอเคโอเค
เดี๋ยวเพื่อนจะดูก่อนก็ได้นะไม่มีไม่เข้าไปหนึ่ง
เดี๋ยวดูดิ
ส่วนเราหน่อยนะถ้าคุณบอกมา
มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า
ใช่ไหมล่ะบอก
อ้าวนี่นะสุดท้ายแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวเรามาเราไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวพวก
ติวรอกันก่อน
รีบมาแล้วกันเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
ได้
เป็นไงบ้างนาย
เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
จงใจวะ
ให้ใครรู้ว่า
ถังขยะอยู่กลางเลยนะ
เข้าป่าอีกไหมล่ะ
ถังขยะอยู่ตรงกลางนะ แบบจงใจมากเพราะว่าอยากทำให้มันแบบสั้นไงเขาบอกว่าหนังสั้นอะไรเงี้ยเอาสักแปดนาทีอะไรเงี้ยเขาบอก เนี่ยเห็นแล้วถังถังล้มแล้วล้ม
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะเล่นแล้วทำไมไม่เก็บอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
อ่า
ค่ะเออถูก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 
เฮ้ยเฮ้ยติวกันถึงไหนแล้วอ่ะ
นี่เราได้คำตอบแล้วนะเราจะตามทันไหมเนี่ย
ทำ ทำแบบนี้แหละเพื่อน
ผมเมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมามีพวกไหนไม่รู้เล่นบอลแล้วทำขยะหกไม่ยอมเก็บกันเว้ย
แย่จัง
โหโลกแบบไม่น่าอยู่ก็เพราะอย่างเงี้ย
ไม่รู้หรอ
มันร้อน
ตอนนี้ประเทศไทยติดอันดับสิบของโลก เรื่องขยะนะ
อืมให้ความรู้กันหน่อย
อุ้ย
ภาวะไม่ดี
แย่มากเลยอ่ะ
มันหลุดกันแล้วนะ
ช่วงนี้แบบอากาศร้อน
เห็นเสียงขำเข้ามาแล้วในกล้อง
เพื่อนๆเห็นไหมอากาศร้อนน้ำแข็งขั้วโลกละลาย
มันหลุดละ แต่เพื่อนฉันเก่งเพื่อนฉันแสดงเก่ง
มีไฟป่าโอ้สงสารสัตว์มากเลยอ่ะทุกสัตว์
นั่นน่ะสิ ผลกระทบเยอะเนาะ
เมื่อวานเราไปดูข่าวมาโคอาล่าโดนไฟป่าคอกตายเกือบสูญพันธุ์
เนี่ยเขามีคนอย่างพวกมันนะนะ
ป้าพวกเราไปช่วยกันเก็บเถอะ
พวกเราไปช่วยเก็บขยะกันเถอะป้าป้า
เดี๋ยวเพื่อนมาติวต่อ
เพื่อนฉันเก่ง
เก็บของนะเก็บของเก็บของไปไปติว
น่ะตรงนั้นน่ะ
เพื่อนไป
เยอะเลยอ่ะ เนี่ยเล่นเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บกัน
เนี่ยอากาศร้อนพวกนี้แหละพวกเรา
โอ้ดูดิเล่นแล้วก็ไม่ยอมเก็บกัน
แย่จัง
เด็กห้องไหนวะเนี่ยจะได้รู้นะ
ขยะเต็มเลยอ่ะเพื่อน
เป็นคลิปแรกที่แบบ ตอนนั้นก็แบบกว่าจะได้คลิปนี้มาก็คือรีบเหมือนกันเพราะว่ามันเคยแบบเคยตัดไปแล้วที่ไม่ใช่ตัวเนี้ยอยู่ดีแม่งหายเว้ยอยู่ดีแม่งหายไปเลยอ่ะ แล้วก็เลยแบบ
แต่มาเลยเพื่อนแกหมดแล้ว
ถ่ายใหม่ ที่จริงอ่ะชุด เห็นชุดพละที่เพื่อนใส่ปะที่แรกอะถ่ายชุดพละ
แล้วเราต้องมาแย่ง
เลยเซตเนี้ยก็เลยมาถ่ายเป็น ชุดสี อืมก็เลยแบบอืมโคตรแบบ โคตรซวยอะตอนนั้นอะ
เสร็จแล้วพวกเรา
ไปไปไปเราไปติวกันต่อดีกว่า
เราไปล้างมือกันเนาะเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้
ไปล้างมือแล้วติวกันต่อดีกว่าไป
ไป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 ล้างมือกัน
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปล้างมือกันเราจะได้ไปกิน
อืม เนี่ย เขียนก็ยังเขียนผิดเลย เพราะว่ารีบทำมาก เขา deadline วันนั้นวันสุดท้ายไง เออ แล้วก็แบบ เหี้ย เขียนก็ผิดผิดอะไรเงี้ย
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
เพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ ตอนนั้นอะเนาะ
ไม่ลืมได้เล
แล้วก็ เออ แล้วก็แบบเขาก็บอกว่าอนุญาตให้ใช้ได้อะไรเงี้ย
ย ขอบคุณที่รักกัน
อืม ก็รอดตัวไป
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ทีแรกไม่รู้ไงว่าเออเหี้ยลิขสิทธิ์เพลง YouTube ยังไงมาไงอะไรเงี้ย
ในวันที่ปัญหา
เราก็เลยแบบลงไปเลยโดยที่ไม่คำนึงถึงแบบเอ้ยเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์นะอะไรเงี้ยอืม
ถาโถมเข้ามาใส่ เธอตอบแทนความรัก
ตอนนี้ก็น่าจะติดเหมือนเดิมแหละถ้าลงอะเนาะ
ที่ฉันได้จากเธอ
แต่ก็จะกลายเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำแหละ อืม กว่าจะทำหนังเรื่องนี้ได้ก็ยากลำบากอยู่นะ เพราะว่ามันเล่นกันพวกผู้ชายอะเนาะ อืม
เหนื่อยแต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อ เชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอเอาใจ มาแลกหัวใจของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีกเท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงง่ายจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บเลยเก็บใจไว้รอ
อืม อันนี้แหละหลายเทคมากกว่าจะเล่นได้เพราะหัวเราะ
คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน
หลายเทคมากกว่าจะได้
คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นชื่อเพื่อนทั้งหมด ทุกคนคงอ่านไม่ออกหรอกเนาะ เพราะว่ามันเบลอมาก
แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ
อืม
ความผิดหวัง
เบลอมากๆเลย
แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น
อ่ากำกับแล้วถ่ายทำโดยอ่า
แต่
เราเองนะคะ
ใจของเธอ
ตอนนั้นน่าจะเป็นอยู่มห้า
รักใครบางคนอยู่
ไม่ได้ตอนนั้นหรอกเพราะว่าบอกอยู่แล้วว่าอยู่มห้าเนาะ
หรือว่ายังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย
อืมก็ถ่ายตอนมห้า อืมนั่นแหละค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับ กับหนังสั้นเออ กับหนังสั้นนะคะ โอ้นึกคิดตั้งนานโอ้กับหนังสั้นนะคะเรื่อง เรื่องอะไรไม่รู้นึกไม่ออกนะคะตอนนั้นก็จะเป็นแบบ ทำหนังสั้นส่งอาจารย์อะไรอย่างนี้ก็ลง YouTube ก็หนึ่งร้อยวิวเลย ตอนนั้นได้สักร้อยสิบแปดมั้ง อืมก็แบบตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคลิปวิดีโอแรกที่ได้แบบร้อยวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูแล้วก็สนับสนุน ในการดูครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณคนที่กดไลค์ด้วยนะน่าจะเป็นเพื่อนๆแหละเนาะ อืมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ ก็มา react แค่นี้แหละแล้วก็ มาแบบดูความสำเร็จแรกในร้อยวิวของเราเนาะ ใน YouTube ตอนนี้คุณภาพ การการถ่ายก็เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อกล้องใหม่เราก็ต้องแบบตอนนี้กำลังแบบเก็บ เก็บแบบเก็บตังค์ซื้อกล้องใหม่อยู่ ก็เลยจะเป็นภาพแบบเบลอๆอย่างนี้นิดนึง ไม่ชัดเนาะยังไงก็ขออภัยด้วยความ อุปกรณ์ไม่พร้อมจริงๆก็ได้ตอนนี้ก็ยังใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ฝากกดติดตามแบบด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไปซื้อกล้องใหม่แล้วก็ได้ติดตาม คลิปที่มีคุณภาพมากกว่านี้รับรองว่าถ้าทุกคนกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์ให้แบบเนี่ยน่าจะแบบมี production ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ ก็ ไปแหละ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ